วันนี้ผมจะชวนมาเลือกต้นโอลีฟสำหรับที่จะไปปลูกที่บ้านเขาใหญ่ครับ เพราะว่าบ้านเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้ว และผมก็ตื่นเต้นมากเลยที่เห็นเจ้าต้นที่อยู่ข้างหลังผม ไปอยู่เขาใหญ่กันนะครับ ต้องบอกเลยว่าต้นนี้เนี่ยประทับใจมาก ไม่ว่าจะเป็นรากหรือว่ากิ่ง ซึ่งเขารักษาฟอร์มไว้ได้เป็นอย่างดี และไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไหน ๆ มาถึงตรงนี้แล้ว Olive De Casa ผมพามาคุยกับเจ้าของเลยดีกว่า คุณปายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ดุ๊กสวัสดีค่ะ
คุณปายต้นไม้มันสวยมากๆ
ใช่ ต้นนี้สวยแล้วก็พิเศษมากๆเลยค่ะ มันมีวิธีการอยู่ว่าทำไมเราถึงได้ต้นมาสวย
นั่นแหละคือสิ่งที่อยากจะรู้และอยากให้หลายคนรู้ เพราะว่าเชื่อไหมผมเนี่ยได้มีโอกาสทำให้หลาย ๆ คนได้รู้จักโอลีฟในระดับหนึ่ง แต่มีคนถามมาตลอดเลย เขาเลี้ยงดูยังไง เขาเอาเข้ามายังไง แล้วทำไมราคามันถึงแบบโอ้โห วันนี้มีคำตอบนะคุณปายคำถามแรกเลยผมเชื่อว่าหลาย
ใช่
ๆ คนอยากรู้อายุเขา
จริงๆ ต้องบอกว่าการบอกอายุที่แท้จริงของต้นโอลีฟเนี่ยทำได้ยาก เนื่องจากต้นโอลีฟสายพันธุ์เดียวกัน อายุเท่ากัน เติบโตมาในสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และแคว้นที่มีสารอาหารในดินที่แตกต่างกัน ก็จะทำให้ขนาดของต้นเขามีความแตกต่างกันไปด้วย ดังนั้นจึงเป็นการประมาณการอายุตามแต่ละภูมิภาคที่เขาเป็นต้นกำเนิดมาค่ะ
ครับ
แต่กลุ่มนี้เราตอบได้เลยว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มเขาเรียกว่าเป็น millenary tree นะคะ จัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มที่มีอายุมากกว่าพันปีขึ้นไป เป็นสายพันธุ์พิเศษของเขาเลย จริงๆในกลุ่ม millenary เนี่ยมีหลายสายพันธุ์มาก แต่สายพันธุ์ที่ยอดนิยมที่สุดแล้วกัน และเป็นกลุ่มที่ไปคิดว่าเป็นลีลาที่สวยที่สุดเลี้ยงดูได้อุดมสมบูรณ์ที่สุดก็คือ millenary FARGA
เราทำความเข้าใจง่ายๆว่ากลุ่มของโอลิฟเนี่ยมันมีความหลากหลาย แล้วมันก็มีไซส์มีรูปร่างหน้าตาต่างๆ แต่ว่ากลุ่มนี้ที่คุณปายพูดถึงเนี่ยมันเหมือนงานศิลปะในสวน
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นศิลปินในการคัดเลือกด้วยเท่าที่ผมรู้มาไหนคุณปายลองเล่าให้ฟังซิว่าจริง ๆ กว่าจะได้แต่ละต้น คุณปายต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ คืออย่างของทางสวนไปเองเนี่ย Olive De Casa เนี่ยเราค่อนข้างที่จะเป็น specialist ละกัน และเป็นผู้บุกเบิกในการทำตลาดกลุ่มที่เป็นกลุ่มไม้หายากที่เป็นกลุ่มอายุหลักพันปีขึ้นไปนะคะ ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยไปเลือกเอง
บินไปเลือกเองเลยทุกต้นต้นนี้ก็ไปจิ้มเอง
ใช่ค่ะเองทุกต้น ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราบ่งบอกได้ก็คือ เราตอบได้เลยว่าที่ไปที่มาเขาเป็นยังไง
ต้นนี้ที่มาที่ไปของเขาคือ
ตอนที่เราเห็นต้นเขาจริงๆเนี่ยเราเราดูตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่ได้ถูกล้อมออกมา
ครับ
เราดูตั้งแต่รากของเขาเป็นยังไง กิ่งของเขาเป็นยังไง เราเข้าใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างกิ่งและรากของเขา อันนี้คือจุดที่สำคัญที่สุด
อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนไม่รู้ เพราะว่าบางคนก็ไม่เข้าใจว่าไอ้การล้อมเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ต่อกัน ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
คือการจะตัดรากให้มันได้ขนาดนี้ ผมอยากจะเดินให้ดูแป๊บหนึ่งคุณปายจากตรงนี้ไปจนถึงสุดของเขาเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่
ประมาณสิบกว่าเมตรค่ะ
สิบกว่าเมตรเรารักษาไว้ได้ยังไง
ความละเอียดอ่อนของเขาของกิ่งแต่ละกิ่งเนี่ยมันขึ้นตรงกับรากแต่ละรากของเขาแล้วจำเป็นต้องใช่ถูกต้องค่ะ
ก็คือไม่ตัด ทิ้ง ต้องเก็บเอาไว้
ถูกต้องค่ะ
ต้องลงทุนกับมัน
เขาเป็น masterpiece ของบ้านใครสักคนหนึ่งมา
อันนี้คือเราไปเจาะตามบ้านคนต่างๆโอ้
จริงๆ เราไปได้ถึงขนาดนั้นนะคะนั่นคือความเชี่ยวชาญของเรา
กว่าจะได้แต่ละต้นเนี่ย ผมอยากให้เล่าบรรยากาศของการไป hunting ดีกว่า เรียกว่ามันเหมือนกับการที่เราจะต้องไปเสาะหาแต่ละต้นเนี่ยมันยากลำบาก
เรามี sourcing ของการหาของที่ดีมาก ๆ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปใน nursery ที่เป็น commercial grade ที่เขาคัดมาแล้ว
อ่า
เราไปดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเขานะคะ
ก็คือเป็นเห็นต้นเต็มๆเลยคือไม่ได้ไปที่ฟาร์มที่เนอร์เซอรี่ต่างๆ
ถูกต้องค่ะ ใช่
ที่เขาอ่า select มาให้เรา มันอาจจะไม่ได้ถูกใจเราขนาด
ถูกต้องค่ะจริงแล้วอย่างที่พี่ดุ๊กบอกเลยค่ะ มันคือการ hunting ของจริง
คือเอาจริง ๆ แล้วนะ อยากเหมาหมดเลยอะทั้งฟาร์มราคาเท่าไหร่อะไรประมาณอย่างนี้เลย <laughs> คือถามเฉยๆนะไม่ได้จะซื้อ นี่อย่างต้นนี้อะดูฟอร์มดิ มันมีความพิเศษแล้วก็แบบว่าเป็นสิ่งที่ผมเห็นละ ผมเข้าใจเลยว่านี่คือสิ่งที่ทำให้มันมีมูลค่า แล้วมันก็คือเป็นงานศิลปะในสวนที่หลายๆคนอยากจะสะสมการ hunting ระดับหนึ่งแล้วแหละแต่ขั้นตอนในการที่เราจะเอาเขากลับมาเนี่ยถึงขั้นต้องใช้รุกขกร
อืม จริง ๆ ต้องบอกว่าเราใช้เป็นเหมือนเป็น specialist คือในการดูต้นจริงๆอะค่ะ ก่อนที่เราจะล้อมมาเนี่ย เราดูทั้งความสมบูรณ์ทางด้านโครงสร้างความสมบูรณ์ของภูมิสถาปัตย์
อืม
และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความอุดมสมบูรณ์ของตัวเขาเอง
อืม
สิ่งที่เราทำเนี่ยเราพยายามที่จะลด tension หรือเขาเรียกว่าเป็นการลดความเครียดของต้นไม้
ครับ
นะคะ เวลาขนส่งเราใช้ระยะเวลายาวนานกว่าคนอื่นมาก ในการเลี้ยงดูต้นไม้หนึ่งต้นขึ้นมา ก่อนที่เราจะขนส่งเขาออกมานอกประเทศ เพราะเรามองว่าเขาเป็นมรดกเขาเป็นเหมือนกับตำนานของสถานที่นั้นมายังไง
อืม
เราอยากส่งมอบสิ่งนี้ให้กับลูกค้าของเราทุกคน เพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าไม้ลีลาโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่เป็นแบบกลุ่ม millenary กลุ่มนี้ เราใส่ใจกับเขาจริง ๆ เราใช้เวลาในการดูแลเนอร์เซอรี่อนุบาล เรียกว่าอนุบาลตั้งแต่ต้นทางล้อมมาดูแลเขาเป็นพิเศษสำหรับการเดินทางโดยเฉพาะ พอเดินทางไกลมาถึงไทยเสร็จปุ๊บ เราก็ดูแลเขาแบบพิเศษอีกเหมือนกัน เราจะมีโซนเนอร์เซอรี่ที่เราไม่ได้เปิดในการขายเลยทันที เราเข้ามาใบทุกใบแตกในประเทศ ไม่ใช่แตกใบอ่อนนะคะ แตกฟอร์มในประเทศ
อืม อืม อย่างที่เห็นอันเนี้ยก็คือเป็นฟอร์มที่ทีมงานตัดแต่ง
ถูกต้องค่ะ
ทุกอย่าง
แตกในประเทศ
ไอ้สาเหตุที่แต่งอย่างเงี้ยจริง ๆ แล้วอ่ะก็คือเพื่อให้เขาแตก
จริง ๆ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าด้วย
อืม
อย่างบางทีเรามี custom made ให้กับลูกค้าหลาย ๆ คน ลูกค้าบางคนจะบอกเลยว่าเขาชอบฟอร์มแบบ
ครับ
wild นะ ก็คือปล่อย
อืมธรรมชาติ
หรือบางคนจะชอบฟอร์มที่เป็นแบบเห็นฟอร์มของลำต้นเขาชัดเจน เราก็จะอาศัยการแต่งกลุ่มแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเราใช้ผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ ตั้งแต่ต้นทางมาถึงสวนเรา เราก็ตอบไปเลยว่าเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นทีมงานของเราทุกคนที่เข้ามามีการ training อย่างเรียกว่าแบบอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดนะคะ เพื่อที่จะให้อยู่ในจุดที่แบบเรารับต้นเขามาเราดูแลเขาได้ดีที่สุดแล้วเราส่งต่อสิ่งนี้ค่ะ
อืม แล้วก็ส่งต่อได้อย่างดี แล้วรวมทั้งส่งต่อโน้ตฮาวต่างๆในการดูแลต่อด้วย
ถูกต้องค่ะส่งแบบเต็มที่เลยรวมถึงวัสดุปลูกทั้งหมด ครั้งที่แล้วเหมือนเราเคยมีคุยกันเรื่องของดิน
ใช่
ดินสำคัญมาก เราทำวิจัยกับดิน เราทุ่มเทมหาศาลกับดิน
ครับ
โดยสุดท้ายณวันนี้เนี่ยเราได้ดินที่เราบอกได้เลยว่ามันเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้าเราจริงๆ
อืม
เรารอบนี้ของพี่ดุ๊กเราก็จะเอาดินตัวนั้นไปลงด้วย
เยี่ยม
นะคะ
<laughs> Olive De Casa ทำมากี่ปีแล้ว เออคำถามนี้ผมควรจะถามตั้งแต่แรกแล้วนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรู้เลยว่ามันเป็นเรื่องของการเดินทางเรื่องของ passion เรื่องของประสบการณ์ เอาจริงๆแล้วกี่ปีแล้วฮะ
ถ้าเราศึกษามาอยู่ใน field ของต้น olive จริงๆเนี่ยมัน หก เจ็ด แปด ปีก่อนที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจจริงๆอีกนะคะ มันเหมือนกับเราต้องศึกษากับผู้เชี่ยวชาญที่เขามีความเข้าใจนะคะ
อืม
ก่อนที่เราจะเริ่มนำเข้าเข้ามา เราไม่ได้แค่ make sure ว่าเขาอยู่ได้
อืม
แต่เรา make sure ว่าเขาอยู่ได้อย่างดี ขั้นตอนของเราเนี่ยยุ่งยากและมันอาจจะใช้เวลามากกว่าคนอื่นๆเพราะหลายครั้งที่เราตัดใจกับต้นที่เรามองว่าโอ้โหนี่คืองานศิลปะ นี่คือชิ้นโบแดง นี่คือ masterpiece ที่เราทุ่มเทเลี้ยงดูมาเป็นเวลานาน แต่เขาไม่สมบูรณ์ เขาเดินทางไม่ได้ เราก็ตัดใจ นั่นคือความเป็นเรา
และนี่คือความแตกต่างแหละครับ คือจริงๆ Olive De Casa เองอ่ะก็มีความหลากหลายนะ หมายความว่าโอเคมันไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นฟอร์มแบบนี้อย่างเดียวหรอกฟอร์มที่เป็นตลาดทั่วไปก็มีมีให้เลือกหลากหลาย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ผมโฟกัสที่ฟอร์มที่ผมจะเอาไปปลูกที่เขาใหญ่ ผมเลยอยากรู้ว่า เฮ้ย ฟอร์มเนี้ยแล้วราคาขนาดเนี้ยมันต้องขนาดนี้เลยเหรอ แล้วหลังจากที่ได้คุยกับคุณปายเนี่ยผมก็ได้เข้าใจว่า โอ้โห รายละเอียดมันไม่ใช่แค่ว่าไปถึงแล้วก็ไปจิ้มจิ้มเสร็จแล้วก็ขุดขุดแล้วก็เอาขึ้นคอนเทนเนอร์เรือเดินทางมา แล้วก็มาลงที่นี่แล้วก็ขายมันไม่ใช่แค่นั้นน่ะเขาใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดและที่สำคัญคือความยั่งยืน
ใช่ ใช่ค่ะ ความยั่งยืนค่ะ
เพราะว่า ตรงนู้นเองเนี่ยอย่างที่บอกเป็นตำนานของตรงนู้นแล้ว กลับมามันต้องเป็นตำนานของบ้านเรา เดี๋ยวผมอยากไปดูโซนอื่น แล้วก็จะได้ชวนคุยถึงเรื่องของการที่เมื่อคุณได้มันไปแล้ว
ได้
จะเก็บรักษามันยังไง
ได้เลย
นะครับโอเค อันนี้ก็เป็นอีกฟอร์มหนึ่งเนาะซึ่งผมว่าก็เป็นที่นิยมเป็นบอนไซแต่ว่าสังเกตว่าฟอร์มนี้จะเห็นมีความเทาขาวสว่างกว่า
ใช่ค่ะ
อันนู้นก็เทาแต่อันนี้มันดูเทาสว่างกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆ สายพันธุ์แตกต่างกัน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นฟอร์มยอดนิยมแล้วกันนะคะ ซึ่งเป็นฟอร์มที่หาได้มากในยุโรปตอนใต้โดยเฉพาะสเปนนะคะ
ฮะ
ก็คือจะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่า
อ๋อ
hojiblanca
โอฮิบังกระ
ใช่ค่ะ ตามความหมายเลยค่ะ hojiblanca คือ white leaf หรือใบสีขาว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นเขาต้องแดดเนี่ย มันจะ
สะท้อนขึ้นมาฟ
สะท้อนนะคะ คือกลุ่มที่คนไทยเรียกกันว่า
ู
อุ้ยใบเงินจริงๆ ทั่วไปเขาก็จะเรียกว่าใบเงินหรือใบขาวนะคะ
อ่าฮะถ้าถ้าถ้าเป็น อีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะออกเงินเงินเทาๆเขียวๆ
ใช่ค่ะ ก็จะมีความเทาความเขียว แต่อันเนี้ยเขาจะเหมือนสีของเขาจะเป็นเหมือนเป็นแบบใบขาวใบ silver นะคะ
อืม
ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นไม้เมดิเตอร์เรเนียนจริงๆเลย
ใช่การจะรักษาเสน่ห์ของไม้แบบนี้เนี่ยหลังจากที่เราลงทุนไปแล้วเอาง่ายๆเราไม่ได้ซื้อกันราคาถูกๆนะคุณปายมันจะยังไงที่เราจะรักษาเขาไว้ต่อ
หลักๆเลยก็คือไปคิดว่ามีอยู่สามส่วนเนาะในเรื่องการดูแลหนึ่งเลยก็คือดินนะคะสองคือเรื่องของน้ำสามคือเรื่องของแดดและการตัดใบนะคะมาด้วยต้นไม้
ฮะ อืม โอ้ ถ้าบ้านมีเฉดร่มหรืออะไรใดๆเนี่ยหลีกเลี่ยง
ปลูกในจุดที่แดดจัดที่สุดของบ้าน
อันนั้นจะแบบว่า happy มากๆ
ใช่ค่ะเป็นจุด condition หรือว่าเป็นวิธีการที่เราจะแนะนำให้ลูกค้าปลูกเพื่อให้ลูกค้าดูแลง่ายนะคะ
แต่ถ้าเกิดแดด drop ลงมานิดหน่อยก็เป็นไปได้อยู่
เป็นไปได้ค่ะแต่ต้อง
แต่ว่าการดูแลจะยากขึ้นนิดหนึ่ง
ถูกต้องจะยากขึ้นและต้องปรับการรดน้ำค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญนะ
อ่ะอย่างเช่นเรื่องของดินเราควรจะปลูกลงดินแบบไหน
หลักๆแล้วเป็นดินที่สามารถระบายน้ำได้ดีค่ะ
โอเคน่าจะชอบทรายเพราะว่าอย่างที่เขาใหญ่ผมเนี่ยจะแบบว่า
อันนี้
top หน้าด้วยทรายเลยน่าจะ happy
ใช่ค่ะก็จะมี mix ของส่วนผสมที่สามารถระบายน้ำได้ดีแต่ในขณะเดียวกันยังสามารถกักเก็บสารอาหารเอาไว้ได้มาก
นะครับ แต่ว่าหนึ่งใน service ของที่นี่ก็คือจะมีการปรุงดินพิเศษอย่างที่เราได้คุยไปแล้วดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีสารอาหารที่เพียงพอแต่บางคนเนี่ยจำเป็นที่ต้องปลูกในกระบะถ้าเกิดว่ากระบะเนี่ยมันสามารถทะลุลงไปดินได้เนี่ยอันนี้ยิ่งดีแต่ถ้าไม่อย่างนั้นกระบะหรือกระถางต้องระบายน้ำดี
ใช่ค่ะดีที่สุด ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นการปลูกลงกระถางวัสดุปลูกก็จะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะที่
อืม
อาจจะสามารถระบายน้ำได้ดีกว่ากรองเอ่อสารอาหารให้ยังอยู่แต่ในขณะเดียวกันน้ำจะต้องโฟลว์ออกให้ได้มากที่สุดนะคะ
แบบนี้บางทีอะผมก็อยากจะปลูกให้ดูธรรมชาติไม่อยากได้เนินดินอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมอะ
ถ้าถามว่าทำได้ไหมไม่แนะนำดีกว่าเพราะว่าหลักการของเราก็คือเราต้องการที่จะยกให้น้ำไกลจากรากเขามากที่สุดเนื่องจากว่าจุดเริ่มต้นหรือว่า
ถอนหายใจเลย อืม
origin หรือพื้นที่ที่เขามาเนี่ยมันต่างกันกับเราคือเขาแห้งแล้งเนาะเขาร้อนก็ร้อนจริงแต่ร้อนในระดับที่ใกล้เคียงกันแต่แล้งกว่าเพราะฉะนั้นพอมาอยู่ในสภาพภูมิประเทศของประเทศไทยเนี่ยหนึ่งคือเราดินดีมากน้ำดีมากเราก็ต้องหนี
อืม อืม
condition พยายามที่จะเลียนแบบ condition เดิมที่เขาจากมาคือการปลูกเขาเรียกว่าการปลูกยกโคกนะคะเพื่อให้
อืม ครับ
รากของเขาเนี่ย drain น้ำออกมาได้ดีที่สุด
เนี่ยอาจจะแนะนำว่าไอ้โคกดินที่ทำเนี่ยแทนที่จะเป็นทรงแบบนี้ก็ปล่อยให้มันมีค่อยๆ slope ลงไม่รู้สึกอันนั้นทำได้
ค่ะ ลาดลงใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่ไม่ควรจะไปขุดดินแล้วก็ฝังเขาลงไปเพราะว่าดินบ้านเรามันไม่ได้ระบายน้ำขนาดนั้นโดยเฉพาะส่วนใหญ่จะเป็นดินเหนียวดินนาที่มา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เลยใช่ค่ะ
หมู่บ้านอย่างเงี้ยอันนี้เลี่ยงเลยครับแล้วก็ top ด้วยทรายซะหน่อยนึงแล้วจากนั้นก็จะมีรายละเอียดต่างๆซึ่งเป็นเทคนิคนะครับที่ถ้าเกิดว่าใช้ของ
ใช่ค่ะ
Olive De Casa เนี่ยก็จะเตรียมให้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะมั่นใจได้เลย
เราผ่านไปละเรื่องหนึ่งเรื่องน้ำที่เขาสามารถอดน้ำได้
อืม จริงๆต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับต้นและการปลูกด้วยนะคะอยากให้ มีความเข้าใจว่าจริงๆถามว่าเขาอดน้ำได้ไหมอดได้แต่ไม่ใช่ condition ที่เขาชอบเพราะฉะนั้นต้องย้อนกลับมาที่ดินว่าเราให้น้ำเขาได้เยอะเท่าไหร่ดินระบายน้ำได้ดีเท่าไหร่เขาชอบเพราะฉะนั้นพี่ทุกเดินทางบ่อยๆพี่ทุกจะเห็นเลยว่าต้น
อ่า
olive ที่ยุโรปเองก็ตามกับต้น olive ที่อยู่ในไทยคุณภาพของใบต่างกัน
อืม
นะคะในไทยเลี้ยงออกมาเป็นลักษณะของไม้ใบไม้ประดับตกแต่งจะเห็นว่าใบเราแน่นเราฟูคุณภาพของใบดีมาก
ครับ อืม อืม
เพราะว่าดินที่ไทยดีมากค่ะ
เน้นดี
ใช่ดินดีค่ะเพราะฉะนั้นในลักษณะนี้เรายังอยากจะให้ลูกค้ารดน้ำได้เยอะนั่นคือเหตุผลที่เราอยากจะให้ดินมันระบายน้ำได้ดีจริงๆเขาจะได้ดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่
อืม อืม อืม
นะคะ
แปลว่าไม่ใช่ว่าไม่ชอบน้ำแต่แค่อย่าให้น้ำมันมาแบบว่าฝัง
นี่ค่ะ ไม่เอาให้ขังใช่ถูกต้องค่ะอันนี้สำคัญใช่ค่ะ
รากไม่ขังรากอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เมื่อกี้อีกเรื่องนึงคือเรื่องของการตัดแต่งเนี่ยอ่ะยกตัวอย่างอันเนี้ยมันควรจะต้องตัดแต่งยังไงอะครับ
เวลาตัดก็จะแนะนำให้ตัดให้เข้าฟอร์มค่ะจริงๆเป็นการแต่งมาอย่าไปกลัวค่ะตัดไปเลยนะคะให้มันเข้าฟอร์มเพราะยิ่งตัดก็ยิ่งแตกแล้วก็ถ้าตัดในฤดูอย่างเงี้ยในฤดูที่ถูกต้องเนี่ยเขาจะยิ่งแตกได้เร็วมาก
ขอลองหน่อยได้ไหม
ได้เลย
คุณป้ายผมตัดแล้วนะ
ได้เลยค่ะ <laughs>
ถูกต้องไหมหรือสั้นไป
ใช่ค่ะถูกค่ะได้เลยค่ะแหลมๆที่ยื่นออกมาตัดได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อันนี้อีกหน่อยดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะตัดได้ค่ะ
เออจริงๆมันก็สนุกดีอย่างที่คุณปายบอกนะตัดไปเลยตัดหนึ่งแตกสอง
ค่ะตัดไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็จะยิ่งแน่นอันนี้ตัดมาตั้งหลายครั้งแล้วมั้งผมว่ามันแน่นขนาดนี้
ใช่ใช่ตัดเยอะมากค่ะตัดเยอะมาก
อยากตัดต้นนู้นเลยอะ
<laughs> เดี๋ยวรอนะคะ
จากประสบการณ์หน้าฝนเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหากับเพลี้ยที่มันลงอ่ะ
เนื่องจากว่าการระบายอากาศเขาไม่ดีเราถึงย้อนกลับไปที่การตัดเป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าเราตัดเขาได้เยอะเตรียมพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนฤดูของเขาได้เยอะเนาะ
ตัดรับหน้าฝน
ใช่ค่ะแนะนำเลย
มันก็จะโปร่งขึ้น
ถูกต้องโอกาส
มันก็ทำให้แดดลงมาเพลี้ยก็จะไม่ happy
เราทำให้
อืม
สภาพไม่เหมาะกับการที่เพลี้ยเขาเจริญเติบโตได้นะคะก็คือแต่
อืม เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยบางทีมันทำให้ใบเขายิ่งฟูพอฟูปุ๊บเพลี้ย happy อะไรงั้นเราต้องตัดก่อนนิดนึงนี่คือการดูแลเรื่องสำคัญอีกเรื่องก็คือบางทีเราก็ต้องพ่นยาใช่ไหม
ใบเขาฟูเร็วค่ะใช่ค่ะ มีความจำเป็นต้องพ่นยาเหมือนจริงๆเราก็จะมีรูทีนการพ่นให้อยู่หลักๆเราจะให้ลูกค้าดูแลเป็นพิเศษแล้วกันนะคะในช่วงการเปลี่ยนฤดูอย่างเช่นช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราอยากให้ลูกค้าดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าเหมือนมันจบ
อันนี้จำเป็น ผ่านฝนมาอืม
ใช่เหมือนกับเป็นปลายฝนนะแล้วก็
อืม
เริ่มเปลี่ยนเป็นฤดูหนาวนะคะหรือว่าสิ้นสุดฤดูหนาวกำลังจะเริ่มเข้าร้อนเราก็จะต้องดูแลเขาเป็นรูทีน
ครับ เรื่องนี้เราก็มีสวิต
มี service ค่ะ
ผมว่านะเราได้ข้อมูลความรู้ที่น่าสนใจพอสมควรเรารู้แล้วแหละว่าทำไมมูลค่ามันถึงสูงและที่สำคัญที่สุดนะหลายๆคนที่มีอยู่แล้วคุณปายบอกเลยไม่ว่าจะมาจากส่วนไหนก็ตามเอาวิธีดูแลเนี้ยไปดูแลเธอเราแชร์กันแต่ถ้าเกิดอยากมั่นใจเลือกใช้ของ
ใช่ค่ะ
Olive De Casa ครับเพราะว่ามีบริการคำแนะนำต่างๆเนี่ยนะครับเรียกว่าหลังการขายนี่อย่างดีเลย
ใช่ค่ะดูแลกันไปตลอดเลยค่ะ
นะครับ เพราะว่าอะไรป่ะเพราะคุณปายบอกว่า Olive De Casa concern ในเรื่องความยั่งยืนของ Olive
เพราะว่าจุดเริ่มต้นเขาเป็นไม้ที่ดูแลง่ายเราอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการดูแลง่ายของเขาเนี่ยมันอาศัยอะไรบ้างถ้าเขาอยู่ในระบบนิเวศที่เหมาะสมอยู่ในบรรยากาศที่เหมาะสมอยู่ในสิ่งที่เหมาะสมกับเขา
อืม อืม
มันจะง่ายไปหมดเลยค่ะ
นี่คือประสบการณ์หลากหลายปีที่เขาทำมา แล้วเขาก็พิสูจน์แล้วว่าโอลีฟปลูกในเมืองไทยยั่งยืน เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ อยากจะแนะนำลองถามคุณปายเลยคุณปายให้รายละเอียดเยอะมาก
ยินดีค่ะ
ผมเองเนี่ยผมมารู้จักคุณปายครั้งแรก แล้วพอได้รายละเอียดอย่างเงี้ยประทับใจแล้วบอกว่าแน่นอนเดี๋ยวผมขอกลับไปจองต้นนู้นนะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
โอเค แต่ต้นนี้ความเด็ดของเขาอ่ะสิ่งที่ผมชอบคือความกว้างเป็นระยะแบบโอ้โห ผมจะทำพิธีจองต้นนี้แล้วนะโอเคครับคุณปาย
โอเค ได้เลยค่ะ
เย้
โอเค
ไปอยู่ด้วยกันนะ โอ้โหนี่เกือบหมดม้วนเลย ไปอยู่เขาใหญ่กันนะครับ
ยินดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับรอดูนะว่าต้นนี้เวลาไปลงที่เขาใหญ่แล้วเนี่ยมันจะสร้างความรู้สึกและก็บรรยากาศให้กับเขาใหญ่เนี่ยได้มากมายขนาดไหน
ยินดีค่ะยินดี
ผมเองตอนนี้อยากเอาไปตั้งแต่วันนี้เลย
<laughs>
แต่ยังไงติดตามดู อี พี หน้าครับ ขอบคุณครับคุณไร
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ต้นนี้ว้าวมากๆ เป็นตำนานของ Olive De Casa เลย ต้นนี้มายังไง
มีเรื่องราวค่ะ มาไกลมาก เป็นต้นที่เราไปเพื่อเขาเป็นต้นแรกเลยที่เราตัดสินใจที่จะแบบเข้าสู่
วงการ
วงการการหาต้นที่เป็นต้นลีลาหายากที่เป็น
<laughs>
exotic จริงๆ แล้วเราไปจนถึงแหล่งของเขาจริงๆ จนเจอว่าโอ้ยเขา history เขาแบบนี้นี่เองเขามีตำนานมากมายขนาดนี้ซ่อนอยู่ ต้นนี้ไม้ทั้งแท่งไม่มีโพรง solid เลยค่ะ แข็งมาก หนักมาก แล้วก็อยู่ใน condition ใช่ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
และอยู่ในความสมบูรณ์สูงสุดเลยค่ะ ของต้นที่สามารถที่จะส่งออกมาได้แล้ว อันนี้คือสุดทางทุกทางทั้งอายุทั้งเส้นรอบวง ทั้งความเก่าแก่ความโบราณ คือไม่สามารถหาคุณภาพแบบนี้ที่ไหนได้อีกแล้วนะคะ
และนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับของโอลีฟฟอร์มที่ผมต้องเรียกว่ามันเป็นฟอร์มที่พิเศษสุดๆจริงๆของ Olive De Casa ไม่มีอีกแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ